สือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 4 พระวินัยปิฏกมหาวรรค ภาค 1 ลำดับที่ 394 คลิป EP 394 อักษรย่อชื่อคัมภีร์เป็นภาษาบาลี ในเล่ม 4 นี้ มีดังนี้ หน้า 59 ถึง 63 หัวข้อ พระวินัยปิฎก พระสุตตันตรปิฎก พระอภิธรรมปิฎก ปกรณวิเสสะ อรรถกถาพระวินัยปิฎก อรรถกถาพระสุตตันตรปิฎก อรรถกถาพระอภิธรรมปิฎก อรรถกถาปกรณวิเสสะ ฎีกาพระวินัยปิฎก ฎีกาพระสุตตันตรปิฎก ฎีกาพระอภิธรรมปิฎก ฎีกาปกรณวิเสสะ คันถี แต่ละหัวข้อเป็นภาษาบาลี จบลำดับที่ 394 อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 4 พระวินัยปิฎกมหาวรรค ภาค 1 ลำดับที่ 394 คลิป EP 394.